อันนี้ หนุมานถวายแหวนค่ะ
หนุมานถวายแหวนนะคะตั้งแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแม่ค่ะ
คือแต่ก่อนตระกูลรามเกียรติ์นี่โอ้โห ราคาแบบว่า
โอ้โห ราคา
แรงทุกตัวนะคะ
แรง <laughs> ค่ะ
หนุมานนี่ยิ่งแรงเลย แต่ช่วงนี้ก็จับต้องได้แล้วนะคะถวายแหวนนี่สวยเลย
ค่ะ จับต้องได้แล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็บอนโบราณจำชื่อไม่ได้ <laughs> ค่ะ
สวยจังเลยเนาะ โทนออกแบบสีดุๆเข้มๆนะคะ
โทนสีดุๆแล้วก็ใบเขาแข็งแรงมากค่ะ
แล้วก็ต้นนี้ก็คือทรัพย์เศรษฐีนะคะ
ค่ะตัวนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ
กัดสีแล้วสวยแล้วก็ชื่อเขาแบบ
ค่ะกำลัง กัดสี
เป็นมงคลด้วย
เป็นมงคลเนาะ
ทรัพย์เศรษฐีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าสุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกันกับป้าสุนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
จะมาอัปเดตไม้ที่ที่สวนของป้าสุนะคะ
ค่ะ
ก็จะชมเบบีก่อนเนาะ
ค่ะ
พิกัดบ้านของป้าสุอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่า เอ่อ บ้าน อ่า คุ้มเจริญค่ะ
คุ้มเจริญเนาะ อันนี้ขึ้นตำบลอะไรคะ
ตำบลดงขี้เหล็กค่ะ
ดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับตลาดต้นไม้ดงบังนะคะไม่ไกลกันมาก
ค่ะ ค่ะใช่ บ้านหนองคุ้มเรียกเรียกใหม่ก็คือคุ้มเจริญ
ค่ะ เดี๋ยวจะชมพาชมเบบีก่อน แล้วค่อยดูต้นแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูโซนนี้กันเลย มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่า
ด้านนี้ กุมภาการ
ค่ะ กุมภกัน อันนี้จะเป็น อ่า บ่อเงินค่ะ
บ่อเงิน อย่างกุมภากันป้าสุปล่อยราคาเท่าไหร่คะ
สี
กุมภากัน
กุมภกันปล่อยอยู่ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียว
ศิลาหน้าเขียวนะคะ ปล่อยเท่าไหร่คะป้าสุ
ค่ะ ศิลาหน้าเขียวนี่ปล่อยอยู่ที่ อ่า สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
หน้าเขียว
ค่ะ หน้าเขียวก็สวยไปอีกแบบเนาะ
สวย
ค่ะ นี่จะเป็นปราสาททองค่ะ
ค่ะ
ปราสาททองค่ะ
ปราสาททองเท่าไหร่คะ ปราสาททอง
ปราสาททองไซส์นี้ยังยังไม่ปล่อยดีกว่า <laughs> มันเล็กไป
ค่ะ ให้โตๆก่อน
มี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 ไซส์โตกว่านี้หน่อย เอ่อ ดอนเจดีค่ะ
ดอนเจดีนะคะ
ค่ะ ดอนเจดีจันดอนเจดีต้นนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาท
ค่ะ อันนี้จะเป็นนางไหมค่ะ นางไหมค่ะ
นางไหม ไซส์ใหญ่ๆเลย
ค่ะร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ นางไหม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นกุมภกันค่ะ
กุมภการ
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะค่ะ ตัวนี้จะเป็น ไก่ราชาวดีค่ะ
ไก่ราชาเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะหลายๆต้น
ไก่นี่สวยนะคะ เวลากัดสีแล้วนะคะ
ค่ะ ไก่กระสีแล้วจะสวยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ง้าวกวนอูค่ะ
ง้าวเท่าไหร่คะง้าว
ง้าวก็ร้อยเดียวค่ะใหญ่ๆค่ะ
หนึ่งร้อยบาทต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ ง้าวจะเป็นไซส์ ไซส์เดียวกันค่ะหนึ่งร้อยเท่ากันค่ะ
ค่ะ หนึ่งร้อยบาทเท่ากันเลยนะคะ
ค่ะ ล้ม ค่ะ ก็จะมีแต่ง้าวกวนอูกับกุมภกันนะคะไซส์นี้
ค่ะง้าวแล้วก็กุมภกันก็จะเยอะเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ
ราคาก็จะประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เนาะถ้าเป็นไม้แบบพื้นบ้านนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไม้โบราณ
ไม้พื้นบ้านโบราณโบราณจะราคาอยู่ที่ร้อยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นปราสาททองค่ะ
อ๋อ ไซส์นี้คือปล่อยแล้วแล้วนะคะ
ค่ะ ไซส์นี้ปล่อยนะคะ
เท่าไหร่นะคะป้าสุ
ปราสาททองไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ สวย อันนี้ หนุมาน อมพับพาค่ะ
หนุมานอมพระพา อมเท่าไหร่คะ
อมพับพาสองร้อยค่ะ
สองร้อยคือต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ
อมพับพา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุมภกันน่ะเนาะ
กุมภกัน
กุมภกันราคาร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ก็กระถางมีหลายต้นก็มี
ค่ะ
ค่ะ
กุมภกัน
ค่ะกุมภกันค่ะ อันนี้ก็บ่อเงินค่ะ
บอกเงินเท่าไหร่คะ
บ่อเงินบ่อเงินไซส์นี้โตหน่อยก็จะเป็นร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
มีสองต้นหรือสามต้นหรอกนะสองต้น
ได้ไปหลายๆต้นเลย บ่อเงินนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบแข็งแรง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์ตั้งแม่หรือปล่อยคะทศกัณฐ์
ค่ะ ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะไซส์แบบนี้
ไซส์นี้อยู่ที่ เอาไป หกร้อยก็พอค่ะ
หกร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
คือเลี้ยงแบบแป๊บเดียวก็ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ
ค่ะ ต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้กัดสีแล้วก็จะสวยจะออกชมพูกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะลูกไม้ ตัวนี้ต้นโตหน่อยก็เอาไปที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลย สองร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้ก็ไก่ราชาวดีค่ะกำลังเริ่มกัดสีค่ะ
ไก่ราชา
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆเท่าไหร่คะ
ค่ะไซส์ใหญ่ๆนี่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
มีหลายต้นค่ะ
ได้ไปหลายๆต้นเลย
ค่ะ อยู่ในกระถางหก
ไก่ราชาไก่
ค่ะอันนี้ก็
สุดสงวน
ค่ะ อันนี้ก็ไก่ราชาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สองสามกระถางนี่เป็นไก่ราชาวดีใหญ่ๆค่ะ
ได้ไปหลายๆต้นในกระถางเดียวเลยนะคะ
หลายต้นค่ะ ค่ะ หงเหินค่ะ
หงเหิน
หงเหินร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ใหญ่ๆค่ะอย่างนี้ก็กำลัง
ค่ะ
กัดสีสวยๆค่ะ
หงเหิน
ร้อยเดียวค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ กระถางนี้คือลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ค่ะลูกไม้กัดสีสวยๆค่ะ
ค่ะ
ออกชมพูหวานๆค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
เท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบ เขาจะออกไปคล้ายๆแนวแบบบอนโบราณเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกไม้
ใช่ค่ะค่ะสายหวานก็คือจันฉาย
ค่ะ เขาจะค่อยๆกัดด้านในนะคะ
ค่ะ
สีชมพูนะคะ หนึ่งร้อยบาทจันฉาย
ค่ะ ค่ะ
ไก่ราชาบด
อันนี้ก็ไก่ราชาบดีร้อยเดียวค่ะ
ี มีหลายราคาเนาะแล้วแต่ไซส์เลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็หงเหินร้อยเดียวค่ะ
หงเหินหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
เพชรเจ็ดสีนี้เท่าไหร่คะ
เพชรเจ็ดสีอันนี้สองสองต้นคู่เนาะสองต้น
ค่ะ
ค่ะเอาเอาไปที่สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ
มาชมในตู้กันบ้าง
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะในตู้
ค่ะเอาที่
ก็จะมีทั้งแบบไซส์ใหญ่แล้วก็เบบีเนาะ
ค่ะมีทั้งไซส์ใหญ่ทั้ง baby ค่ะอย่างนี้ก็จะเป็นพันดาวค่ะ
พันดาวนะคะ
ค่ะ
ต้นแม่ใช่ไหมคะป้าสุ
ค่ะอันนี้ตั้งแม่ค่ะ
โซนนี้ก็จะตั้งแม่นะคะ แล้วก็มีเบบี
ค่ะ ก็จะมีเบบีเล็กๆอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็พันดาวใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้พันดาวค่ะ
อันนี้ปล่อยอยู่ใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ
อันนี้ปล่อยค่ะ อันนี้ปล่อยอยู่ที่สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ พันดาว
ค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ
เพชรเจ็ดสีด่างมาแล้วนะคะเท่าไหร่คะ
ด่างมาแล้วค่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ด่างมาแล้ว ค่ะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้
ต้นนี้สวยจังเลย
<laughs> ค่ะ
ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
สวยค่ะ ค่ะตั้งแม่ค่ะ
ต้นตั้งแม่นะคะ อันนี้ป้าลืมชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะบัวสวรรค์ค่ะ
บัวสวรรค์นะคะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลย
ค่ะ
อันนี้ตั้งแม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ บัวสวรรค์
ค่ะอันนี้ศิลาค่ะ
ศิลา ศิลาปล่อยหรือว่าตั้งแม่คะ
ไส้นี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไส้นี้ปล่อยที่พันสองค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
หน้าแบบนี้ก็สวยนะคะศิลา
ค่ะต้นใหญ่ๆค่ะตั้งแม่ได้เลย
ค่ะ ไซส์ตั้งแม่
ค่ะ
ไซส์เล็กลงมาเท่าไหร่คะ
ค่ะไส้นี้ปล่อยอยู่ที่หกร้อยค่ะ
หกร้อย
ค่ะชายชนค่ะ
ชายชนเท่าไหร่คะ
ชายชนไซส์นี้อ่าสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะกัดสีแล้ว
กัดสีแล้วด้วย
ค่ะ
ชายชนยอดฮิตตลอดกาล
ชายชนมีสองกระถางนะคะกัดสีเส
มีอยู่สองต้นนะคะ ราคาเท่ากันไหมคะ
ค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
จำชื่อไม่ได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
กัดสีแบบ เม็ดสีชมพูนะคะ
เม็ดสีชมพูสวยๆค่ะ
ปล่อยหรือว่าตั้งแม่คะ
อ่า อันนี้เลยค่ะ อันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ค่ะตั้งแม่นะคะ
ค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
ก็จะออกแนวคล้ายๆบอนโบราณเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ป้าสุปล่อยหรือว่าตั้งแม่
อ่า อันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะสองร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ลูกไม้สายหวาน
ลูกไม้ ตอนนี้หนุมาน
อันนี้หนุมานค่ะ อมพระพาค่ะ
หนุมานอมพระพาเท่าไหร่คะไซส์นี้
ค่ะ สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท
ค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ หนุมานออกศึกค่ะแม่เขาจะจะอยู่ในตู้นู้น
ออกศึก ค่ะ ออกศึกเท่าไหร่คะ
ออกศึก ออกศึก เอ่อ ต้นนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงลาด
หลวงราชค่ะ หลวงราชเสน่หาค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะหลวงลาด
ไซส์นี้อยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทกับสีสวยๆเลย
ค่ะกัดสีสวยๆ ต้นใหญ่ๆค่ะ
มีลูกด้วยใช่ไหมคะ
มีลูกด้วยค่ะ
คุณแม่ลูกติดนะคะอ่ะได้ได้ลูกติดไปหนึ่งนะคะห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมาชมต้นแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็คือตั้งแม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีค่ะ
เพชรเจ็ดสี
ค่ะ ก็จะมี
ค่ะ
ลูกติดหลายๆต้น
มีลูกแล้วด้วยนะคะ
<laughs> ลูกเต็มเลยเนี่ย
เพชรเจ็ดสี
ค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นกวนอูค่ะ
กวนอูนะคะ ตัวนี้คือง้าวเนาะ
ค่ะ อัน อันนี้จะเป็น อ่า ง้าวกวนอู ใช่ค่ะ
ง้าวกวนอูจะแบบใบเขาจะยาวๆ
ใช่ค่ะ ใบยาวๆ ต้นนี้ อืม จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
<laughs> แต่สวยค่ะ
กัดสีสวยๆเลยนะคะ
แต่สีสวยๆค่ะ เป็นบอนโบราณโบราณอะ
บอนโบราณ
ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้ก็คือทรัพย์เศรษฐีนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ
กัดสีแล้วสวยแล้วก็ชื่อเขาแบบ
ค่ะกำลัง กัดสี
เป็นมงคลด้วย
เป็นมงคลเนาะ
ทรัพย์เศรษฐีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ ลูกไม้
ออกโทนแนวแบบ dark dark
dark dark หน่อยเนาะ
<laughs> ลูกไม้นะคะ
<laughs> ออกโทนเดียวกัน dark dark นะ
ค่ะ ลูกไม้ก็น่าสะสม
ค่ะ
มีแต่สวยๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะ เป็นกวนอูนั่นแหละค่ะ
กวนอู บอนโบราณ
ค่ะ
บอนโบราณนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เลี้ยงง่ายแข็งแรง
เลี้ยงนอกตู้ก็สวย <laughs> ใน
แตกกอดีด้วย
ค่ะ
ด้านนี้บ้าง
ค่ะ อันนี้จะเป็นสาววาลินค่ะ
สาวาลิน
ค่ะ สาววาลิน
คุณแม่ลูกดก <laughs> คุณแม่ลูกดกมากๆเลยนะคะสาวาลิน
คุณแม่ลูกดก ค่ะสวยเป็นบอนที่แข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เขายังไม่กัดสีใช่ไหมคะป้า
ค่ะ ยังไม่กัดสีถ้า
ถ้ากัดสีแล้วจะออกแบบโทนชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ยก็จะจะเริ่มค่ะ
ค่ะ เริ่มกัดแล้วนะคะ
ค่ะ
สาวาลินนะคะ
สาววาริน
สวยๆเลย
ค่ะ บอนที่แข็งแรงดีบอน
แต่กอดีเนาะ
แต่ก็ดี
ชายชายเขียว <laughs> สายลุ้นนะคะ
อันนี้ชายชนชายเขียวลุ้นค่ะ สายลุ้นเนาะ
สายลุ้นนี่ป้าเก็บใช่ไหมคะ หรือว่าปล่อย
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
สายลุ้นร้อยห้าสิบค่ะ ต้นใหญ่ๆ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก็จะติดชมพูมาหน่อยๆนะคะ
ค่ะติดชมพูหน่อย
อ่า สายลุ้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ๆค่ะ อันนี้จะเป็นบอนกาบค่ะ
บอนกาบชื่อว่าอะไรคะ
จำชื่อไม่ได้ค่ะ
อันนี้ป้าลืมชื่อเด้อ
ค่ะ
<laughs> สวยเนาะ
กัดสีเริ่มกัดสีแล้วสวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น พรพระธาตุค่ะ
พรพระธาตุ ต้นแม่ใช่ไหมคะ หรือว่าปล่อย
ค่ะ เอาตัวนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะ ชื่อว่าพรพระธาตุนะคะ
พรพระธาตุค่ะ ต้นใหญ่ๆฟอร์มสวยๆ
สีสวยมาก
ค่ะ อันนี้แผงแผงมาจากเอ่อ
แผงมาจาก
อะไรนะไก่ ไก่อะไรสักอย่างอ่ะ
แผงมาจากไก่นะคะ
ค่ะแผงมาจากไก่ค่ะ
ตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะเนี่ย
อันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะ
สองต้นคู่สามต้นเลย
หนึ่งกระถางมีหลายต้นเลยนะคะ
มีหลายต้นมีประมาณสองสามต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรเนาะ ป้าบอกว่าจำชื่อไม่ได้นะคะ
สวยค่ะ
สวยนะคะ
ค่ะ
โทนแบบว่าสีแบบเข้มๆนะคะ
สีเข้มๆน่าดูดูหน่อย
หน้าดุๆนะคะ อันนี้ปล่อยหรือเปล่าคะเนี่ย
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ดูดูเหมือนกันราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเท่ากันเลย น่าดูดุนะคะสีเข้มๆนะคะ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สาววาลินนะคะ
สาวาลินนะคะคือเป็นไม้ที่แบบว่าแตกกอแตกพุ่มดีเนาะ
ก็ใหญ่ ใช่แตกดีดีค่ะ แตกกอแตกพุ่มดีก็แตกเยอะเลยค่ะ
สาวาลินนะคะ เป็นพุ่มเป็นบอนทรงพุ่มเนาะ ไม่สูงนะคะ
ค่ะ อันนี้แสงพระธาตุค่ะ
แสงพระธาตุ
ค่ะ
แสงพระธาตุเขาจะเป็นเอ่อไม้ที่แบบว่า
ค่ะ
บอนใบกลมแล้วก็
บอนใบกลม
ใบจะใหญ่นะคะ อันนี้ป้าปล่อยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ปล่อยอยู่ที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ดาวเหนือเนาะ
ค่ะตัวนี้ดาวเหนือค่ะ
ดาวเหนืออันนี้ปล่อยไหมเอ่ย
อ่าดาวเหนือปล่อยที่สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ใบเขาจะใหญ่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ
สวยๆ ค่ะ
ดาวเหนือ
ค่ะ
สีสวยด้วย
สีสวย
ดาวเหนือสี่ร้อย
ค่ะ เป็นไม้โบราณค่ะ
บอนโบราณ อันนี้ป้าลืมชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่
อันนี้ปล่อยเท่าไหร่คะ
อันนี้ปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
กัดสีแล้วจะสวยมากค่ะตัวนี้
ค่ะบอนโบราณนะคะ
ค่ะ
ตับเดือนนะคะ
ค่ะ
เมษาย
เมษายนค่ะ
นนะคะ
ค่ะ
บอนใบกลมนะคะ
เมษายนค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ปล่อยอยู่ที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาท
ค่ะ
มาชมตู้นี้กันต่อตู้นี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ตัวนี้มีค่ะ อันนี้คือเท้าฮิรันคณาศูนย์ค่ะ
เท้าฮิรัน ตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะ
อ่า ต้นนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้มหาเทพค่ะ
มหาเทพ ต้นนี้ถ้ากัดสีเต็มใบนะคะ ก็จะสวยมากๆนะคะ
ค่ะจะสวยมากค่ะ เป็นไม้ที่
มหาเทพ ตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะ
กัดสีสวยมาก
ตั้งแม่
ต้นนี้ ต้นนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ มหาเทพ
ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลย
มหาเทพ ค่ะ
มหาเทพ
ค่ะ อันนี้ก็ทศกัณฐ์เหมือนกัน
ทศกัณฐ์ คุณแม่ลูกติดนะคะ
ค่ะ มีลูกแล้วค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะป้า
ไส้นิพันธ์ค่ะ
หนึ่งพันบาทนะคะ ก็คือได้ลูกไปด้วยหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้ ได้ลูกไปด้วยหนึ่ง
คุณแม่ลูกติด
กำลังกัดสีค่ะ
ทศกัณฐ์
ค่ะ อันนี้กุมภกัน
กุมภกรรณ
เขากัดดูโตเต็มที่สวยมาก
สวยเนอะ
ค่ะ สวย
กุมภกรรณนี่เขาจะมีหูด้วย มีหูยัง
ค่ะมีหูด้วยค่ะ มีค่ะ แต่ว่าพอ พอสวยพอเขาเริ่มแบบใบใหญ่มากๆ
อ๋อ นี่มี
หูก็เริ่มหาย <laughs> อ๋อเนี่ยมี มี มีค่ะ มีหูอยู่
กุมภกรรณจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
กุมภกันไซส์นี้แปดร้อยค่ะสองต้นคู่ค่ะ
คือแบบว่า ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ตั้งแม่ได้เลย ใหญ่ๆค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ แปดร้อยบาท
ต้นนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
มีดอกแล้วด้วยนะคะ
ค่ะมีดอกแล้วด้วยค่ะ
ลูกไม้เก็บหรือว่าปล่อยคะเนี่ยเก็บนะคะ
ลูกไม้เก็บค่ะ ค่ะ ไว้ผสมกัน
ผสมทำไม้เมล็ดนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้
แต่กอดีเนาะ
ค่ะ แต่ก็ดีดี ดูสิ แต่ก็ดีมาก
ลูกไม้ปล่อยไหมคะเนี่ย
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ลูกไม้ปล่อยอยู่ที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะคะได้ไปเป็นกอกอเลยนะคะ
เยอะเลย ได้ได้เป็นกอๆเลยค่ะ อันนี้ก็บอนโบราณจำชื่อไม่ได้ <laughs> ค่ะ
สวยจังเลยเนาะ โทนออกแบบสีดุๆเเข้มๆนะคะ
โทนสีดุๆแล้วก็ใบเขาแข็งแรงมากค่ะ
โอ้โห มีลูกแล้วหนึ่งนะคะ
ใบแข็งแรง ค่ะ
อันนี้ป้าจำชื่อไม่ได้เด้
ค่ะ อันนี้
อ
จำชื่อไม่ได้ค่ะ
อันนี้เก็บเนาะ
ค่ะ อันนี้เก็บค่ะ
ดูแข็งแรงดูใบแข็งมาก
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
คล้ายๆมิตรไมตรีเลยเนอะ
ใช่ เอ่อ จะเป็นเหมือน อ่า พ่อเขาเป็นมิตรไมตรีอะ แต่ว่าอีกแม่เป็นอะไรไม่รู้
ค่ะ มีความคล้าย
ค่ะ
อาจจะมีเชื้อพ่อของมิตรไมตรีนะคะตัวนี้เก็บหรือปล่อย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
นี่ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาท ได้ไปสองต้นเลยนะคะ
สองต้นคู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาททองค่ะ
ปราสาททองนะคะ
ปราสาททองค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ปราสาททองไซส์นี้สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาท
ค่ะ
ตอนนี้คือ
อันนี้ สุดรักค่ะ
สุดรักนะคะ
ค่ะ
สวยมากนะคะดูความสวยของน้อง
ค่ะ ค่ะ
มีความด่าง มีความเปรอะนะคะ
ค่ะ
สุดรักป้าสุปล่อยหรือเปล่าคะเนี่ย
เปิดเปิด อัน อันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ มีลูกแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ มีลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวไว้เพิ่งแบ่งไว้แบ่งปัน
ค่ะ คุณแม่ลูกติด
ค่ะ
ลูกติดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สุดรัก
อันนี้หนุมานถวายแหวนค่ะ
หนุมานถวายแหวนนะคะตั้งแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแม่ค่ะ
คือแต่ก่อนตระกูลรามเกียรติ์นี่โอ้โห ราคาแบบว่า
โอ้โห ราคา
แรงทุกตัวนะคะ
แรง <laughs> ค่ะ
หนุมานนี่ยิ่งแรงเลย แต่ช่วงนี้ก็จับต้องได้แล้วนะคะถวายแหวนยิ่งสวยเลย
ค่ะ จับต้องได้แล้วค่ะ ค่ะ สวยใบใหญ่
กัดสีสวยมาก
ค่ะ อันนี้ นางเกาสุริยาค่ะ
นางเกานะคะ เรื่องความหวานต้องยกให้เขานะคะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มกระสีค่ะ
เขาจะกัดสีสวยนะคะ แล้วก็หวานมาก
คุณแม่ลูกดกอีก
ดูลูกเขานะคะ ดกมาก นางเกาเก็บหรือปล่อยเอ่ย
ค่ะ นางเกาปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะนางเกา
นางเกาอันนี้ อันนี้ อ่า เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันค่ะ
เจ็ดร้อยเนาะ
ไม้เป็นกอเลยค่ะ หลายต้น
ได้ได้ลูกไปหลายๆต้นเลยนะคะ
ค่ะ
นางเกาสุริยานะคะ
ค่ะ นางเกา อันนี้หนุมานออกศึกค่ะ
ออกศึกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ตั้งแม่ค่ะ
หนุมานออกศึกนะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
อันนี้เก็บหรือปล่อยคะ
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ
สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์ อันนี้ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลย
<laughs> คุณแม่ลูกติดอีกแล้ว
คุณแม่ลูกติดค่ะลูกไม้ต้นนี้ปล่อยหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ่ะอันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ต้นนี้นะคะ ป้าบอกว่าป้าลืมชื่อนะคะ
ค่ะ อันนี้ลืมชื่อค่ะ
ถ้าใครทราบชื่อก็คอมเมนต์บอกได้เนาะอันนี้ป้าปล่อยไหมคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ อันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่เนาะ
ค่ะ
อะไรนะ ชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้ค่ะ
ใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกได้นะคะ
ค่ะค่ะ อ่า เอกราช
เอกราชนะคะ
ค่ะ
ใบสีขาวกระดูกเขียวนะคะเอกราช
ค่ะ จะมีส่วนคล้าย อ่ามิตรไมตรีไอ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 ดอนเจดี
ดอนโอ้ จะมีความคล้าย
จะมี มีความคล้าย
ดอนเจดีเนาะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นเอกราช เอกราชนี่ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแม่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ป้าสุได้มาใน
อันเนี้ย ค่ะ แนะนำลูกไม้ค่ะ
ในนามลูกไม้นะคะ
ค่ะ
สวยสวยเนาะ
ค่ะสวยทุกต้นเลยมีลูกมีลูกดกคุณแม่ลูกดก
คุณแม่ลูกดก
ค่ะ
อันนี้ปล่อยหรือว่าตั้งแม่คะเนี่ย
อันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ปล่อยอยู่ที่พันพันสองค่ะอันนี้หลายต้นค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย คือได้ไปหลายๆต้นเลยนะคะ
ค่ะเป็นกอเลย
ฟอร์มกอสวยๆนะคะ
ค่ะ อันนี้สักกะนิมิตค่ะ
สกะนิมิตนะคะปล่อยไหมคะเนี่ย
ค่ะ สักกะนิมิตอ่าตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือ
ต้นนี้คือจอมพลค่ะ
จอมพลนะคะ ตัวนี้ต้นแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จอมพลตั้งแม่นะคะ
ต้นนี้ตั้งแม่ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ฉัตรเงินค่ะ
ฉัตรเงินนะคะฉัตรเงิน
ค่ะ
อันนี้เก็บหรือตั้งแม่
ค่ะ อันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ฉัตรเงินตั้งแม่นะคะ
ค่ะ อันนี้ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ
จำชื่อไม่ได้นะคะอันนี้
ค่ะ สวยค่ะ
อันนี้ปล่อยไหมคะเนี่ย
อันนี้แออตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ
นี่ก็นางเกา
นางเกาสุริยา
ค่ะ
สายหวาน
นาง ค่ะอันนี้นางเกาสุริยาค่ะ
หวานหวานเลยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ลูกดก
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวพามาชมตู้นี้ต่อนะคะ ตู้นี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ อัน นี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นสัจธรรมค่ะ
สัจธรรมนะคะ
ค่ะ
ต้นตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะ
ค่ะอันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
สัจธรรมไซส์นี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
สวยมากค่ะกำลังกัดสีสวยมาก
สัจธรรมนะคะ พอถึงเวลาที่เขากัดสีเขาจะสวยมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพชรมณฑลค่ะ
เพชรมณฑลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพชรมณฑลอันนี้ตั้งแม่หรือปล่อยคะตั้งแม่เนาะ
อันนี้ตั้งแม่ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นจอมพลค่ะ
จอมพลนะคะ
จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง
มีหลายหน้าค่ะ
อันนี้หน้าเขียวค่ะ
จอมพล
หน้าเขียวใสฮับฮับ
จอมพลปล่อยไหมคะ
อ่าไซส์นี้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ปราสาททองค่ะ
ตัวนี้คือปราสาททองนะคะ
ค่ะ ปราสาททองค่ะ
ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ต้นนี้ตั้งแม่ค่ะ ค่ะ
ปราสาททองต้นแม่นะคะ
ค่ะ อันนี้ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮานะคะ
ค่ะ
ต้นตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ตั้งแม่ค่ะ
ค่ะ บอนโบราณนะคะ
ค่ะ สาวบางปะกงค่ะ
สาวบางปะกงนะคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลย
ค่ะอันนี้เป็นไม้จอมค่ะ
ไม้จอม
ค่ะ
ทำจำนวนไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ใครอยากได้ก็ติดตามป้าสุไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้โตเดี๋ยวจะเอามาปล่อยนะคะสาวบางปะกง
ค่ะเอาไว้โตสาวบางปะกงค่ะ
ตัวนี้นะคะก็แบบว่า
ค่ะ
ต้นนี้ป้าสุลืมชื่อนะคะ
ต้นต้น ลืมชื่อค่ะ
แต่น้องก็มีชื่อนะคะ
ค่ะ
แต่ลืมชื่อนะคะ
แต่ลืมชื่อค่ะ
เปิดเปิดด่างๆ
เป็นไม้ที่สายเปื่อๆด่างๆ
อืมสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ศิลาหน้าเขียวค่ะ
ศิลาหน้าเขียวนะคะ ศิลาปล่อยไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สนีตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะศิลา
ค่ะ
หุ้มทองหน้าเขียว
ศิลา ศิลาหน้าเขียว มิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหามงคลนะคะ
ค่ะ
มิ่งมหาปล่อยไหมเอ่ย มิ่งมหา
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะสองร้อยบาทนะคะ
สองร้อยค่ะ ค่ะอันนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ
จำชื่อไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แต่เป็นบอนที่แบบว่าใบแข็งมากๆนะคะ
ค่ะ เป็นบอนที่ใบแข็งมากๆเลย
แบบนี้เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้นแม่นะคะ
ค่ะ ตั้งแม่ค่ะ
ป้าสุมีบริการส่งออนไลน์นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่
ค่ะ
ต่างจังหวัดที่อยากได้บอนสีไปเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ป้าสุ ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ค่ะ อ่า
เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดสามค่ะ สองห้าเจ็ดค่ะ หกสองสองห้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อหาป้าสุเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสะดวกมาที่ที่หน้าบ้านป้าสุก็อยู่ที่
ที่บ้านค่ะ บ้านหนองคุ้มค่ะ
ตำบลดงขี้เหล็ก
ตำบลดงขี้เหล็กค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัด
อำเภอเมือง
ปราจีนบุรีเนาะ
ปราจีนบุรีค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากตลาดต้นไม้ดงบังนะคะ
ค่ะอยู่ ไม่ไกลจากตลาดต้นไม้ดงบังค่ะ
ค่ะคือแต่ก่อนน่ะ เราพาไปถ่ายที่หน้าร้านก็จะอยู่ตลาดต้นไม้ดงบัง
ค่ะ
ตอนนี้ย้ายเข้ามาไว้ที่บ้านแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมาไม่ถูกก็ ไปรอที่ตลาดต้นไม้ดงบังแล้วให้ป้าสุไปรับก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ขอขอบพระคุณป้าสุมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ